สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับ คุณครูน้ำว้าลับจันทร์ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งเลยนะลูก สำหรับวันนี้นะคะครูขอเสนอ เรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่าย เนื้อหาเป็นอย่างไรนั้นไปพบกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยอ่ะครูอยากให้หนูๆเขียนตารางตามครูนะคะ ลงในเศษกระดาษหรือว่าสมุดอะไรก็ได้ หากกลัวว่าจะเขียนตามครูไม่ทัน ให้สต็อปวิดีโอไว้ก่อน ค่ะ หลังจากเด็กๆเขียนตารางตามครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนับว่าสัตว์แต่ละชนิด ปรากฏตัวชนิดละกี่ครั้ง แล้วเขียนลงในตาราง ตัวอย่างเช่น ถ้าครูเห็นว่า มีช้างปรากฏตัวให้ครูเห็นถึงสองครั้ง ครูก็จะเขียนเลขสองลงไปในช่องที่สาม ก็คือช่องจำนวนตัวนั่นเอง เราก็ดูนะคะว่าสัตว์ที่เราเห็นนะมีทั้งหมดกี่ชนิด ปรากฏตัวชนิดละกี่ครั้ง สอง ให้นักเรียนตอบคำถาม คำถามมีอยู่ว่า สัตว์ชนิดใด ปรากฏตัวบ่อยที่สุด ข้อนี้หากใครตอบได้ ให้นักเรียนถ่ายรูปเศษกระดาษ หรือจะส่งมาเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาในกลุ่มไลน์ก็ได้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ หากพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานกระต่ายกับเต่ากัน แล้วให้นักเรียนสังเกตตามข้อหนึ่งข้อสองนี้กันเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ตอบได้กันหรือยังคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดน่ะ ปรากฏตัวชนิดละกี่ครั้ง สิงโตกี่ครั้ง กวางกี่ครั้ง ช้างกี่ครั้ง เอ๊ะ มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะ เอ๊ะ คำถามของเราก็คือ สัตว์ชนิดใดปรากฏตัวมากที่สุด มีใครตอบได้กันหรือเปล่าเนาะ อย่าลืมนะคะ หากตอบได้แล้ว ถ่ายรูปเศษกระดาษที่เราเขียนตาราง หรือจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาในกลุ่มไลน์ก็ได้ค่ะลูก แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาคำนวณ ครั้งหน้า บ๊ายบาย